ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Vanguard G to Victory วันนี้นะครับนะครั้งที่แล้ว Dark Irregular ทำเราขายหน้าค่อนข้างเยอะนะครับนะครั้งนี้เราจะมาเล่น Dark Irregular กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะโอเค list ก็ตามที่น้องเห็นนะครับเป็น Dark G นะครับโอเค เริ่มเลย อ่ะเริ่มไป วันนี้เราจะสู้กับใครเอ่ยอันโจมาโมรุนะครับนะคนที่เล่น Kagero นั่นเอง โอเค มาเริ่มกันเลย ตัวเริ่มตัวเริ่มครับนะไปอย่างเร็วๆ กันไกลไข่ผ้าไหมเราเริ่มก่อนอีกแล้ว สองสาม เอ่อ เอาตัวทิ้งไปกลับไปก่อน โอเคจ้าหลอดขึ้น ครั้งยังไม่กู้หน้าเลยนะครับนะ โอเค พี จี นี่ดกจริงนะเด็กนี่ เอ่อเอาเป็นตัวนี้ นะครับนะตัวนี้ การใช้มันต่ำสุดๆแล้ว โอเค จบ turn ครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ turn แรกตีไม่ได้นะครับผม แต่ใส่ Yellow Bolt มา tap ทิ้งจั่วก็อีกใช่เรื่องใช่ราวนะครับ ไหลเป็นตัวทิ้งไตเลยนะครับนะของมาโมรุ โอเค พอลงไปนะครับตัวเริ่มเขาก็มีความสามารถในการ retire ได้เหมือนกันถ้าติด gen break แล้วนะครับ ตีเลยว้าหมื่นสองขอ no guard ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้โอกาสไม่ได้ ตัวรับ boost นะครับ แค่นี้ป่าเถื่อนมากนะครับเผาอย่างเดียวเลย โอเคตัวเกรดสองนะครับไม่มีอะไร จบ turn แล้วนะครับเข้า turn เรานะครับ โอเคมีตัวทิ้งไตละเมื่อกี้กุ้มใจเรื่องตัวทิ้งไตไม่มี อ่ะ ride เป็นตัวนี้เลยนะครับนะแล้วมันจะใช้ skill ครับชาร์จหนึ่ง ซึมโอเคเป็นตัวทิ้งไตโอเคเป็น trigger เว้ย ดีใจแบบบอกไม่ถูกจริงๆอ่า call ลงช่อง rear guard ครับผม โอเค deck เรามี stand นะครับนะ โอเคการ์ดนะครับผมการ์ดได้คีฐานด้วย อ่ะอันนี้ตีอีกทีครับผม no guard stand สิลูก ซึมมาด้วยนะครับนะตามคำขอ แล้วก็ได้สี่พันนะครับ เป็นหมื่นสี่ไอ้ได้ห้าพันเป็นหมื่นสี่ ไปหนึ่ง dam
ダメージチェック。
เขาได้ trig เราก็ยังตีเข้านะครับนะ ไปอีกที
ガードにアタック。
ขอหมื่นหนึ่ง no guard ด้วยแสดงว่าการ์ดบนมือเขาค่อนข้างหมดนะครับนะ
ダメージチェック。
ได้หิว จบเลย สิ่งที่ทำเราเราทำมันมา โอเค
ターン終了。僕のターン。スタンド。ドロー。ライド。
ride นะครับ โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ ตัวแซ่
コール。
ข้อรับ boost ลงมาช่วย ข้ออีกนะครับ ตัวแซ่ลงมาช่วยอีกทีหนึ่ง แต่ทุกตัวติด skill เจ็ดเบรกหมดเลย
アタック。
อืม เสี่ยงรับ trig ดูก่อนนะครับนะ ถ้าเผื่อได้ trig เราก็จะไม่ต้องการอีกข้างหนึ่ง โดรีน ไปแล้วโดรีน
ガードにアタック。
อันนี้ อ่า การ์ดไปก่อน อ่า การ์ดได้การ์ดก่อน
ガード。
เป้ง โอเค
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
no guard นะครับนะ
チェック。
ให้เขาเช็คไปซึมไม่มีอะไร ขอฮิวนิดนึงดิ เขาฮิวแล้วอยากฮิวมั่งอ่ะ
ダメージ。
ไม่เอาเอาอะไรเลย ได้คีขอบคุณครับ เอาคีมาตอนนี้เขาจะตีเข้าสอง dam นึกไงล่ะ
ターンエンド。俺のターン。スタンド。ドロー。
โอ้เกรดสามตัวนี้เหรอ เอาขึ้นไปก็ยังใช้ skill ไม่ได้ ยืนเป็นชาฮาลอสก่อนดีกว่า โอเค อืม ไม่ ride นะครับ ride ไปเป็นเรื่องแน่นอน อ่ะ โอเค แล้วทีนี้ก็ ไม่สลับตำแหน่งสิ เข้า Battle Phase ไปเลย เราจะตีข้างเขาทิ้งก่อนนะครับนะ
リアガードにアタック。
ตัวนี้ค่อนข้างอันตราย เพราะเรามี rear guard อยู่ฝั่งนี้ โอ้ การ์ดเลย โอเค ขออีกทีนึง
ガードにアタック。ノーガード。
no guard นะครับ
スタンド。
โอ้ stand โชคดีมาก โอเคซุปเราต้องค่อนข้างตัด rear พอสมควรนะครับ ถ้ารู้ว่าแบบมันเสีย มันมี rear แล้วมันสำคัญแล้วเราจะเสียเปรียบอย่างเงี้ยนะครับนะ
リアガードにアタック。
แต่ว่าก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่ค่อนข้างแบบว่าถูกลุมแน่นอน เพราะเรายอมสกูนะครับ เพื่อจะ stride หลัง โอเค
ターン終了。
จบ turn แล้ว
スタンド。ドロー。
Ride นะครับ Base Master นะครับผม คอเปล่า คอนะครับ คอยังคอมีแทรกใบหนึ่ง โอเค เขาตีเลย คงต้องกาดตัวนี้แล้วแหละนะครับ มันค่อนข้าง จะจำเป็นละที่ต้องกาด เก็บไปแล้วกัน เพราะว่าดูแล้วไม่มีตัวบูทแน่นอนของเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะทิ้งห่างเกินไป ขอใช้ พี จี ครับ โอเค ทิ้ง stand ไป ไม่เป็นไร deck นี้มี Legion นะครับ ยังเล่น Legion ได้ โอเค อ่า soul เรามีสองเนาะ
ドライブチェック。
ได้ฮิว ก็ได้ฮิวบ่อยเนาะ เราไม่ได้อะไรเลย ตัวบวกพลังเห็นเผา ให้มันน้อยๆก็ดีครับ มันจะ มันจะเผาไม่ได้ จริงๆก็ต้อง burn สนามร้อยให้หมดด้วยจะเจอกับ clan พวกนี้ครับนะ แล้วค่อยตุ้มกลับมาตุ้มใหญ่ๆ โอเค ชาร์ลอตครับ สไตล์นะครับผมเป็นตัวสไตล์หัวแลทิ้งชาร์ลอตไป
ジェネレーションゾーン解放。
โอเค ปึ้ง ปึ้ง skill ฐานครับผม อ่า counter blast หนึ่งนะครับ soul charge สอง ถ้าตี ถ้าใน soul มีถึงหกใบตอนมันตีจะ อ่า retire ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งตัว โอเค skill ตัวเริ่มครับผม counter blast หนึ่งนะครับ เอามันเข้าสู่ soul soul charge สองตัวหนึ่งครับ โอเค แค่นี้พอละ เรามันจะได้เผาเราไม่ได้ ตอนนี้ soul เรามีถึงแปดใบแล้วนะครับ ถ้าตีฮิตจะได้ชาร์จสองตัวหนึ่งแล้วก็ อ่า ตี soul ถึงแปดละยิงก่อน โอเค เขาเลือก retire เดินหนึ่งใบ no guard นะครับผม ฮิวมั้งสิลูก ฮิว ฮิว เอาฮิว เอาทิ้งไตเต็มเลยเอา ไม่เอาอะไรจริงๆนะครับนะ มันจะเล่นอยู่ประมาณที่ soul สิบห้านะครับกับ deck นี้ โอเค soul charge สองครับจั่วหนึ่ง โอเค จั่วซึบโอเค จั่วฮิว ขอบคุณมากครับ เป็น deck ที่บันเทิงดีจริงๆ มา ยังไง
ジェネレーションゾーン解放。
ซึ่งตอนเนี้ยเขาจะตีเข้าไม่เข้า มันไม่มีผลแล้วครับ เพราะว่า เราไม่มีอะไรเขาเผา
コール。ヴァンガードにアタック。
อืม เทิร์นนี้ เดี๋ยวคำนวณกับ soul ก่อน เดี๋ยวขอดู soul ก่อนนะครับนะ เปิดดู soul โอเค สามารถเล่นได้ระดับหนึ่งแต่คือ stride stride แล้วเราจะเล่น เราต้องเล่นบิสตา โอเคอย่างนั้น พี จี ไปก่อนแล้วกัน ถ้าเขาไม่ได้ trig เลยจะทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน ใบนี้กันนะ เพราะยังไงโซมันไม่ถึงสิบห้าอยู่แล้วครับ โอเคหงายแดมคืน อู้มีพลัง เป็นหมื่นสาม ขอห้าพัน โอเคขอแค่ห้าพัน ขอโดรีนสักตัวได้ไหม จะมากดเกม ฮิวรัวๆจริงๆไลท์ไหมไม่ไลท์แล้วกัน ตัวนี้โอเคแล้วก็ ทิ้งสไตล์ ทิ้งด้วยใบนี้กัน เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่รูทแฟร์จริงมันจะเผาเกรดสามไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้พี่ใส่ไว้สไตล์เฉยๆแค่นั้นแหละโอเค เขาหนึ่งครับ อืมฮิวเฮลไปหมดแล้วนะครับนะเข้าโซไปหมดแล้ว งอนเล็กๆ โอเคขอลงเรียครับ battle เลย มือหนึ่งเอง ฮิวเอาฮิวมากาดเลยนะครับนะขาดถึงให้ขอว่าห้าพันให้หมื่นเลย โอเค ตีครับผมสองหมื่นหก อ่าอันไหนมันของอันไหนวะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ใช้อีกอันหนึ่งโอเค เราจะไม่คว่ำนะครับนะซึมเกรดสองเข้าไป บินไปโอเค ความความหงายไม่ใช้เปลืองแดม ชาฮันลอดเอาแต่เกรดสามเนาะเฮ้ยโดรีมา โดรีมาสองใบเฮ้ยเก่งให้ได้เทิร์นหน้า บันเทิงแน่นอน โอเค ถ้าเราไม่ใช้จิวเดเลซะก่อนนะ โอเค ต้องดูอีกทีนะครับดูหน้างานอีกที stride เรียกใคร ตัวเดิมนะครับฮิตยิง คอไหม คงคออยู่แล้วแหละนะครับคออีกไหม คอโอ้คอนโลด้วยนะครับใส่คอนโดด้วย ความหนึ่งนะครับ retire คอนโลทิ้งเอ่อ search นะครับ search ตัวทิ้งไต โอเคคอทิ้งไตแทน อ่า เรา guard van แล้วปล่อยข้างนะครับ เพราะว่า dam มันพอใช้ละ
キル発動。
โอเคง่ายขึ้น
ガード。ドライブチェック。
เฮ้ยได้ฮิวหืม ได้ฮิวด้วยยังดุ พี จี พี จี แล้วก็ฮิว
ガードにアタック。
เป็นอาการงอนเล็กๆที่ฮิวเรา trigger เราแทบไม่ขึ้นเลย
ノーガード。
โอเค
ダメージチェック。
อยากได้แรงๆอ่ะ ขออีกตัวหนึ่งเจอนี้ขออีกตัวหนึ่ง
ターンエンド。俺のターン。
stand กลับขึ้นมา
スタンド。ドロー。
โอเคเล่นได้ เฮ้ย จริงๆกดด้วยตัวนี้ชาร์จสองโอเคจิวเดเลก็จิวเดเล
ジェネレーションゾーン解放。
กดไปก่อนแล้วกัน ก็ยังว่าแหละครับแดมเขาพุ่งไปไกลกับเราพอสมควรอยู่ โอเคสองสิบสี่
コール。キル発動。
เข้าโซไปสิบห้า สิบหกโอเค หงายจิวเดเลครับบวกหมื่นบวกคีหนึ่งขึ้นห้ามการ์ดโซสิบห้าแล้ว ตีวันเลย
ガードにアタック。
หมื่นหนึ่งเท่านั้น
ガード。
มาสามหกหนึ่งขึ้นห้ามการ์ดว่าไง เป็น skill ฐานก่อน
発動。
ซึมยิงแถวหน้าตัวเองทิ้งไป
キル発動。
หนึ่งขึ้นห้ามการ์ดมา
ガード。ドライブ。
ไม่การ์ดขอสองคี นี่ คีตีข้อพลังให้ข้างขอคีได้ไหมไม่ค่อยเห็นหน้าคีเลย โอ้ไปรับบูทเสียใจ เอ้ยคีมา สี่คีไหลตายไป
ダメージチェック。
อย่าฮิวพอนี่ก็ฮิวโม้จังเลยคีที่เข้าเว้ย โอเคชนะเฉยก็ขอบคุณน้องๆมากที่ติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe เหมือนเดิมนะครับแล้วฝากทั้งเพจทั้งช่องนะครับ Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิปอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ